อันนี้ก็เปลี่ยน หัวเทียนครับผมเป็นของแท้เบิกจาก Honda นะ เปลี่ยนหัวเทียนง่ายๆครับนี่กันในตัวนี้ไปจบเลย อ้าวไขควงใช้ไม่ได้ ปลั๊กไหมเห็นปลั๊กไหมนี่แหละปลั๊กหัวเทียน เบอร์16น่าจะเป็นเบอร์16นะ ใช่ปะวะ ยาวๆจังวะ
อะไรร่วงดังก๊อบไป
สภาพหัวเทียน ไม่รู้อ่ะผมเปลี่ยนกันบูดไว้ก่อน
มันมีแต่128แล้วนี่นะ
โอเค
อันนี้รถรุ่นอะไรครับน้อง
อ่า ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เขียนมากเลยอ่ะ
โอเคเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
โอเคปิดเลย
ลิ้นพันกันนิดหน่อย
ปิดเลย